สวัสดีครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของฟังก์ชัน FEA นะครับหรือ Finite Element นะครับในส่วนของโปรแกรม TopSolid7 กันบ้างนะครับในส่วนของ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตี mesh นะครับที่สมบูรณ์แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับในการวิเคราะห์นะครับงาน Finite Element ให้มีความแม่นยำที่สูงสุดนะครับเพิ่มขึ้นนะครับปกติแล้วนะครับในตัวโปรแกรม TopSolid สามารถที่จะวิเคราะห์นะครับในส่วนของพวก static ต่างๆ พวก FEA ลักษณะนี้ได้อยู่แล้วนะครับจากตัวอย่างนี้นะครับเราสังเกตเห็น size mesh นะครับที่ลักษณะนะครับเป็นไปตามที่เราระบุเลยนะครับก็คือ มีในส่วนของ mesh นะครับระยะ mesh ต่างๆนะครับที่เป็น local mesh เนี่ยนะครับก็ระบุสมมุติเราบอก element นะครับเท่ากับ5นะครับมันก็จะทำการ ตี mesh ทั้งตัวนะครับเท่ากับ5นะครับแต่นะครับ ความแม่นยำนะครับอาจจะไม่สูงสุดเนื่องจากว่านะครับบางจุดเนี่ยครับพวกเป็น R นะครับหรือเป็นบริเวณขอบงานหรือเป็นบริเวณที่เป็น surface area เนี่ยนะครับที่เป็น ในส่วนของรูโฮต่างๆนะครับเราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของ element ของ mesh นะครับเพื่อให้ตี mesh ให้ความละเอียดมันมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างตัวนี้ นะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าความแตกต่างของ mesh นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู โอเค เห็นไหมครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมครับบริเวณ R ต่างๆนะครับมีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมครับซึ่งทำให้การวิเคราะห์นะครับลักษณะนี้ยิ่งตี mesh ละเอียดนะครับแล้วก็ มีความ ต้องการที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นรูโฮพวกนี้นะครับยิ่งตี mesh ได้ละเอียดมากขึ้นความแม่นยำก็จะตามมาเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่เราต้องการว่าจุดไหนที่เราต้องการที่จะ วิเคราะห์นะครับแล้วก็จุดไหนที่เราต้องการที่จะเน้นนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ซึ่งจะมีอีก 2-3 คำสั่งนะครับในส่วนของการตี mesh ที่จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ mesh หรือตี mesh ได้ละเอียดแล้วก็วิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาจะแนะนำวิธีการตี mesh ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ สมมติยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ1ชิ้นงานนะครับในตัวของ lever ตัวนี้นะครับผมก็เลือกในส่วนของตัว Analyze Preparation นะครับทั่วไปนะครับจากนั้นก็เป็นวิเคราะห์ในส่วนของตัวเป็นแบบ Generate Solid นะครับตัวโปรแกรม TopSolid สามารถวิเคราะห์ได้ 3 รูปแบบนะครับก็คือ Solid Beam Shell นะครับซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปถัดๆไปนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับเป็นรูปแบบของ Linear Static นะครับ โอเคนะครับในส่วนของช่อง wizard นะครับในการวิเคราะห์ก็จะขึ้นมานะครับให้เราสามารถที่จะเลือกในส่วนของใส่ clamp ใส่ load นะครับแล้วก็ตี mesh นะครับตาม step เลยนะครับอันนี้ผมจะใส่เป็นแบบsurface ในส่วนของตัว Clamp ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของ condition clamp นะครับ ก็คือผมจะ fix บริเวณไหนที่เราให้อยู่กับที่นะครับ หรือ fix มันนั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นก็สามารถใส่ direction เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมตามเฟรมเลยนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะไปที่wizard เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว condition ที่เป็นงาน clamp เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการ define load ขึ้นมานะครับ ในส่วนของชิ้นงานตัวนี้เราจะเป็นลักษณะของ surface load นะผมก็เลือกบริเวณ load ที่ต้องการผมบอก load บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ direction ในแนวแกน z ลบ ในแนว z ลบแล้วกันนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ในส่วนของ value นะครับ เราก็สามารถกำหนดหน่วยได้นะครับ อย่างตัวนี้ผมเป็นเดกะนิวตันนะครับ ก็คือ1เดกะนิวตันเท่ากับประมาณ 10 นิวตันนะครับ อย่างนี้100ก็เป็นในส่วนของตัว 1,000 นิวตัน อันนี้ก็อยู่ที่เราต้องการนะครับ จะเปลี่ยนเป็นกิโลนิวตันนะครับ หรือในหน่วยของนิวตันเลยก็ได้ อันนี้ผมใส่เป็น 100 เดกะนิวตันนะครับ จากนั้นกด ตกลงนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ ในส่วนของตัวสร้างในส่วนของ surface load เรียบร้อยนะครับ จากนั้น condition นะครับทั้งหมดก็จะถูก define เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น load เป็น clamp material ที่เรากำหนดมาตั้งแต่ชิ้นงานนะครับ จากนั้นก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะ solve นะครับ ก็คือในส่วนของการตี mesh นั่นเองนะครับ เราก็ไปที่ในส่วนของการตี mesh นะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม TopSolid จะทำการ define ในส่วนของ target size ของ mesh นะครับ ให้ match นะครับกับตัวขนาดไซส์นะครับ material size ของชิ้นงานนั่นเองนะครับ จากนั้นในส่วนของการตี mesh ให้ได้ลักษณะอย่างตัวอย่างที่ผมแนะนำไปว่าบริเวณ R ต่างๆ พวกนี้สามารถตี mesh ให้ละเอียดเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับ อันนี้สมมติผมบอกว่า target size ที่ 5 มิลแล้วกันนะครับ จะได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับสามารถใส่ minimum size ได้ให้ต่ำสุดของ size mesh เท่าไหร่นะครับ default นะครับ ในส่วนของเมื่อเราใส่ target size เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ minimal size จะแปรผันตาม target size นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็สามารถใส่ในส่วนของค่า factor ได้นะครับ ในส่วนของ option สุดท้ายนะครับที่สำคัญที่ผมจะแนะนำอย่างแรกเลยก็คือ refinement ก็คือการปรับปรุงนะครับในส่วนของระยะส่วนโค้งพวก curve พวกนี้นะครับตามองศานะครับ มันจะทำการตี mesh ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมใส่ที่ 5 องศาแล้วกัน นะครับ refinement ก็คือการปรับปรุงในส่วนของการตี mesh นะครับ จากนั้นผมกดตกลง ครับตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการ meshing นะครับหรือการสร้าง mesh ลงบนชิ้นงานตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบริเวณที่เราตี mesh เนี่ยเป็นอย่างไรนะโอเคนะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับ ลักษณะของการตี mesh เห็นไหมครับ บริเวณในส่วนของตัวบริเวณที่เป็นที่เราเปิด option refinement นะครับ refinement นะครับมันจะทำการปรับองศานะครับ ตามที่เราใส่ไปนะครับ เราใส่ไปที่ 5 องศานะครับบริเวณ mesh พวกนี้นะครับก็จะทำการละเอียดมากขึ้นนะครับ จากนั้นมีอะไรอีกที่สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชัน mesh นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือ edge นะครับในส่วนของตัวสร้างนะครับหรือตี mesh เฉพาะบริเวณขอบนะครับหรือ edge พวกนี้เห็นไหมครับเราสามารถที่จะกำหนดเพิ่มเติมนะครับว่าขอบชิ้นงานนะครับจุดไหนที่เราต้องการเน้นที่จะให้ตี mesh เนี่ยนะครับละเอียดมากขึ้นนะครับเราก็ใส่ไป number of node นะครับกดตกลงนะครับจากนั้นมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ local size นะครับสามารถที่จะระบุ นะครับบริเวณนะครับที่เราต้องการว่าเฮ้ย บริเวณจุดนี้นะครับให้ตี mesh size ที่ละเอียดมากขึ้นกว่าบริเวณ รอบชิ้นงานที่เราระบุไปที่ target size ที่ 5 มิลนะครับแต่บริเวณนี้เราบอกว่าอยากให้ละเอียดมากขึ้นเป็น 2.5 นะครับเราก็กดตกลงนะครับจากนั้นเราก็ไปทำการ mesh state นะครับแล้วก็ทำการ refresh นะครับตัวโปรแกรมก็ทำการ refresh นะครับในส่วนของการเพิ่มนะครับบริเวณที่เราระบุเพิ่มเติมไปไม่ว่าจะเป็น edge นะครับขอบชิ้นงานที่เราระบุ node ในส่วนของ node ของ mesh เพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของบริเวณ local size นะครับว่าบริเวณ surface ที่เราต้องการตี mesh ให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับเราก็รออย่างเดียวนะครับรอสักครู่นะครับนะครับเรียบร้อยนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับ บริเวณขอบนะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นลักษณะของที่เรากำหนดเพิ่มเติมเห็นไหมครับบริเวณที่เป็นรูนะครับพวกนี้นะครับในการตี mesh ก็จะละเอียดมากขึ้นกว่าบริเวณผิวพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งนะครับในส่วนของการเพิ่ม option นะครับในส่วนของการตี mesh นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสามารถทำให้เราตี mesh ได้ละเอียด แล้วก็ทำให้ผลการวิเคราะห์ของเราละเอียดมากขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับการใช้คำสั่งนะครับ refinement แล้วก็ในส่วนของตัว Edge Distribution แล้วก็ Local Size นะครับในตัวโปรแกรม TopSolid นะครับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามในส่วนของ ช่องนะครับในส่วนของ YouTube 4D Corporation ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ